แล้วตอนนี้เราอยู่กับพวกพี่ๆนะครับ มีพี่แบงค์พัชระ มีพี่เจเจตลินนะครับผมวันพวกพี่วันนี้เขาจะไปทำกิจกรรมอะไรกันดีๆมั้งครับพี่
เจครับ
ครับผม
อ่ะก่อน
ผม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 ก็แยกตัวมาไป เพราะว่าเพลิน เมื่อวานนี้คุยกับทีมแข่งเจ็ตสกีที่เคยแข่งกันมาก่อน สมัยที่ลงไปเล่นที่สุราษฎร์ธานี ที่แถวแม่น้ำตาปีอะ เขาก็จะลงมาจากหาดใหญ่ตั้งแต่เมื่อจากสุราษฎร์มาหาดใหญ่เมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวจะตามไปสมทบก็มีเจ็ตสกีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลำก็จะรีบเข้าไปก่อน
อืม
เพราะว่าบางจุดที่เรือยางเข้าไม่ได้เพราะกระแสมันแรง เดี๋ยวจะลองไปดูแล้วก็ลงไปไปช่วยกันครับ
ครับผมแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็นในส่วนของฝั่งทางด้านของ Post Element นะฮะและทีมงานต่างๆที่รวมตัว Money Channel ด้วย ก็พูดคุยกับพี่ดุงมานะฮะว่าจะขอสักสี่สิบที่คุยกับพี่หนูมานะครับที่จะลงไปเอาทีมงานลงไปช่วย
ครับ ครับ
ฮะ
นะฮะแล้วก็รับในส่วนของบริจาคมาด้วยนะฮะ
ครับ
ได้
เปิดว่าได้ความเอื้อเฟื้อจากทางด้านพี่หนูนกแอร์
เจ้าค่ะคือจริงๆแล้วพี่ดุ๋งมากกว่ามั้งคงไม่ใช่พี่หนูหรอก
<laughs> ทั้งทีมงานนะฮะ
ทั้งทีมงานของนกแอร์ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยรวมใจกันช่วยเหลือคนหาดใหญ่โดยเฉพาะเลยนะคะ
ฮะพี่
ครับ
ซึ่งเราขนของ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วลำเลียงของไปแล้วก็เรือเพื่อเอาไปช่วยเดี๋ยวเช้านี้ก็ไปอีกรอบใหญ่
ครับ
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 นะคะไม่ทราบทางคุณแบงค์กับคุณเจจะลงไปช่วยอะไรบ้างคะที่หาดใหญ่
ก็ยังมองอยู่ว่าเพราะมันมี <coughs> station หลักๆสองที่ด้วยกันคือที่สนามบินนะฮะแล้วก็ที่มอก็คงจะกระจายกันไปครับจากสี่สิบคนที่มาพี่เจ
ครับ
เออ
ก็คงได้ลงพื้นที่เต็มๆแน่นอน
ของผมผมเดี๋ยวผมไม่ได้เอาของอะไรมาบริจาคเลย แต่ว่า
แต่ของของที่นู่นเพียบ
ยังไม่ยังไม่รู้จะนอนไหนเลยเพราะวันนี้จะค้างเพราะว่าทำตั๋วไว้ไปแล้วเดี๋ยวกลับพรุ่งนี้ แต่ว่าเจ็ตสกีเดี๋ยวไปดูอีกทีเพราะว่าต้องอยู่ที่ทหารว่า
อ่า อืม
สั่งว่าจุดไหนที่เข้าได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าถนนหนทางมันเป็นยังไงแต่แต่ผมก็คงไม่ทะเลอะทะล่าลงไป
ผู้หญิงเขาบอกน้ำเชี่ยว
ครับ
ใช่ก็ต้องดูว่าให้เราไปจุดไหนคือชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะลงไปเพราะว่า
ใช่
ก็เป็นห่วงเพราะขนาดทีมเจ็ตสกีที่มาก็ยังจะบอกไม่อนุญาตให้คนที่ที่แบบขี่เจ็ตเอาพอขี่เล่นตามหาดแล้วลงมาช่วยอย่างเงี้ยมันอันตรายมากเพราะเจ็ตสกีมันก็คว่ำได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าอีกที
งานก็ทีม Bike Finder ของเราก็ต้องส่งกำลังใจไปช่วยด้วยนะครับผม
ได้ค่ะก็ต้องฝากกำลังใจนี้ฝากไปกับทางคุณเจเลย
ได้ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะส่งกำลังใจหรือส่งของส่งของโดยเฉพาะไปช่วยกับเพื่อนที่ลำบากที่หาดใหญ่ ส่งได้ที่คาโก้นกแอร์นะคะหรือว่านำส่งได้ที่ไทยทีวีสี่ช่องสามเขาจะขนมาขึ้นนกแอร์แล้วก็ทางเราทางคาโก้เปิดรับตลอดเวลาเลยนะคะขอให้ที่ทุกคนช่วยกันเพื่อนๆเราทางด้านภาคใต้ลำบากค่ะ
ก็เพราะงานนี้รัฐบาลทำอย่างเดียวก็คงเอาไม่อยู่แน่ๆแล้วมันยิ่งใหญ่มากในทั้งประเทศเลยอะไรมาช่วยก็ให้ทุกคนออกมาช่วยเยอะๆแล้วกันนะครับ
ครับโอเค
ใจช่วย
ต้องขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่วง Community for Life ในวันนี้นะครับ ตอนนี้โออยู่ที่ภูเก็ตแน่นอนแล้วมันต้องเป็นชายหาดแบบนี้นะฮะ แล้วที่นี่ The Shore at กะตะธานีนะครับ มีโครงการกิจกรรมดีๆ กันที่ชื่อว่า Beach Cleaning ซึ่งจะส่วนใหญ่จะทำกันทุกวันแล้วต้องมาถามทางคุณแอนครับว่ามีแนวคิดอะไรครับถึงที่จะต้องมาทำกิจกรรม Beach Cleaning นี้ขึ้นมาครับ
โอเค เพราะว่าหนึ่งนะคะ เราจุดขายของเราก็คือทะเลถูกไหมคะแล้วทะเลเนี่ยก็คือลูกค้า
ครับผม